PPP PaPaPong a.k.a. Binary Man Reminding us about Black Panther เจ้าเสือดำ โย โย จะไม่ยอมให้เรื่องนั้นเงียบหาย เสือดำทุ่งใหญ่นเรศวรที่ต้องตาย ประชาชนรวมพลังไว้ไม่เสื่อมคลาย เรียกร้องความโปร่งใสคดีต้องไม่กลับกลาย สองมาตรฐานเป็นภาพจำที่เคยชิน ความอยุติธรรมเป็นเครื่องย้ำสังคมให้เสื่อมสิ้น เจ้าเสือดำทุรนทุรายนั้นหนีตายดิ้น ไม่เคยลืมเลือนหายตราบชีวิตสิ้น หายไป So sad Yo คุกเรามีไว้แต่ขังคนจน บูชาแต่คนรวยเรานั้นได้แต่บ่น เงินพูด ความยุติธรรมเงียบเราได้แต่ต้องทน แต่บาปกรรมวันหนึ่งคงจะหนีไปไม่พ้น Illegal poaching by the rich and powerful. In Thailand, this is kind of common rule. Just showing off that they are power and are cool. Reiterated this innocent, do you think we are fools? So sad. Black Panther เจ้าเสือดำ โย